I'm so alone. I don't have no home. So when you're gonna
ยังไงครับ โซฮาด ยังไงครับคุณ ขณะนี้เราถึง ลมสัก
ถอยไปหน่อยสิ
ถึงไหน
เออ ไม่รู้
ไม่รู้ รถพังด้วย
รถใครพัง
หันหน้าหน่อยหันหน้าหน่อยคนพังอ่ะ เขาไม่พัง
La na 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 la na na. I say oh.
เป็นไงบ้างครับวันนี้
โคตรเหนื่อย
สุดท้ายก็ถึงเชียงใหม่แล้ว
เลยนะ
ท้ายเราก็มาถึงเชียงใหม่
เลย เห็น มองไม่เห็นเลยอ่ะไม่ไกล
So you got a lot of problems to work out, man. Let me tell you, I read this book before, and in the end, the good times die. So get up, get up, get out of your chair, hold your head up high, and cut your hair. I know what you're thinking, but you just got to do it. Whatever makes you happy, get right to it. So you think you really got it made?
วันนี้เราอยู่ที่น้ำหนาวแล้วครับ บรรยากาศภายในเต็นท์ หนาวมาก นี่ให้ดู มีทาง คือบรรยากาศ
โอ้โห
คือสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยครับ
ปากเหม็นนะครับ ดูถุงเท้า
นี่เครื่องแต่งกาย
เราต้องเตรียมอะไรมาบ้าง
เตรียม
ไม่ใจ
เตรียม เตรียมมาทุกอย่างในชีวิตที่มันกันหนาวได้มา
มารอบนี้อุปกรณ์มาครบไหมคะ
ไม่มีอะไรมาเลยครับ มีมาแค่นี้ สองข้าง ก็เป็น
แปดพันเก้าพันเนี่ยหูเกือบหมื่นเลยนะ
ใช่
ดูควันเขาบ้างดีกว่า เอ้ยเห็นเขาไหม
เออ
เห็นควันเขาไหม ขอควันหน่อยพี่คาย นี่
นั่งนี่ทำงี้เอาไปเอาไป
โห มันไม่เป็นลมกันคู่เลยเหรอ นี่คือตุ๊ด ตุ๊ดกำลังครองโลก
เท่าไหร่เนี่ยพอเป็นให้ป้า
ใช่ไหม เลยไอ้มึงอมลิตเตอรีนแม่งเอาไม่อยู่เว้ย
เอ๊ะฟังให้ป้า
กี่องศา สี่องศา